ตกใจนะ เพราะว่าผมเห็นครั้งแรกผมก็ตกใจเหมือนกัน คือแบ่งครึ่งเลยนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันมา
แล้วก็พิมพ์ บางคนพิมพ์
สนับสนุนเสื้ออย่างเงี้ยก็คือเท่าไหร่
ประกาศก็คือคุณเข้าร่วมงานนี้คุณได้เข้า
เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม ที่ห้องประชุมทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา ได้มีการจัดอบรมโครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะการเขียนหนังสือราชการ และรายงานการประชุม รุ่นที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นเป็นวันที่ 2 โดยมีนางสาวฉัตรฤดี ทิมกระจ่าง หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร กองการเจ้าหน้าที่ พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และผู้เข้ารับการอบรมในรุ่นที่ 1 เข้าร่วม ซึ่งมีดร.สมพล เข็มกำเนิด ดร.เยาวลักษณ์แสงจันทร์ และอาจารย์นนทชา ไคยนันท์ เป็นวิทยากรให้ความรู้ ด้วยการเขียนหนังสือราชการและการเขียนรายงานการประชุม มีความสำคัญต่อภารกิจการดำเนินงานของเมืองพัทยาเป็นอย่างมาก ดังนั้นพนักงานเมืองพัทยาทุกหน่วย โดยเฉพาะหน่วยอำนวยการท้องถิ่นระดับต้น จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการร่างหนังสือราชการ และการเขียนรายงานการประชุมได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม ดังนั้นกองการเจ้าหน้าที่โดยฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร จึงได้จัดโครงการฝึกอบรม เพิ่มทักษะด้านการเขียนหนังสือราชการ และรายงานการประชุมขึ้นจำนวน 2 รุ่น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรของเมืองพัทยา สามารถเขียนหนังสือราชการ และรายงานการประชุมได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม ตลอดจนใช้ภาษาที่สื่อความหมายได้อย่างถูกต้องชัดเจน และสละสลวย อันจะส่งผลให้การปฏิบัติงานมีศักยภาพและประสิทธิภาพ โดยรุ่นที่ 1 อบรมระหว่างวันที่ 17 และ 18 กรกฎาคม 2567 ซึ่งในวันนี้เป็นการอบรมในวันที่ 2 และได้มีพิธีมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ผ่านการอบรมจำนวนทั้งสิ้น 35 คน
เปลี่ยนแปลงไปที่ทำนะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นแต่คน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 ไปอย่างนี้นะแล้วก็มาครึ่งหนึ่งอย่างนี้จริงๆเข้าทานวันนี้คนนี้ชื่ออะไรใส่อีกทั้งที่จริงๆเขาไม่จำเป็นต้องพิมพ์ครึ่งหนึ่งเนี้ยพิมพ์ครึ่งก็คือแล้วระบุคนกระเด็นออกมาอย่างนี้ด้วยเขาไปเหมือนเต็มหน้ากระดาษนะครับแล้วก็ไล่เรียงไป แล้วผมไปเจอครั้งแรกผมงงมากเลยเขาพิมพ์อย่างนี้แหละเขาก็พิมพ์เอาคนที่พูดที่หัวหน้าพูดมาสักครู่เลย ผมไปครั้งแรกผมตก
แล้วก็พิมพ์ บางคนพิมพ์เต็ม หนึ่งหน้ากระดาษนี้
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.